ไข่หมดนี่ผู้คักมันยังอากาศ
เราใช้มือถือเจ้าบ่
ไปแง่เด้อเดี๋ยวไปแง่ไปได้
เขาเพิ่นจะไปใจจะไปแต่ว่า ย่างบ่ได้ดอกไกล
หมดกัดแล้วเจ็บยัง
เขาบ่ได้ย่าน
ไข่หมดมันก็บริตึงแม่ไข่รีบๆหนึ่งมันบริแซ่ อืม
แบบนี้เด้อเจ้าเด้อ
ขามันตึง
คนยังบ่ห้ำคนยังบ่ห้ำแบบนั้น
มันสิย่อยเด้อ นี่เด้อห้องแบบนี้เด้อมันสิย่อย
เออ
คนห้ำมันหมดแล้วยังตื่นไข่หมดก็ได้
เออฝนที่ตกขึ้นลุงระวานเนี่ยฝนตกเดือนสามแล้วว่า เออ
อูดนูนอูดนูนนางไปกินมาแล้วไปกินอูดนูนไปลูกซีนะ
อืมก็เลยอิ่มซะเนาะ
ซื้อเป็ดไปหาปิ้งนะ
ลูกสาว
ออกเงินกัน
อยากกินต้มไก่อยู่แล้วก่อน
เอาเป็ดไปปิ้งเอาเงินกัน
โอ้เงินก็ซื้อไก่ไปตัวหนึ่งไปต้มไป
โอเค
เจ้าเป็นพี่น้องกับเล่าบ่ เป็นพี่น้องกับเล่า
ต้มไก่ไปละ
ไก่อ้นน้อยบ่ขายบ่
คนมันยังไง
บอเขาบ่ขายเขาแพง ก่อนเขาเอาตัวเก่ามาขายให้เบิด
อืม
เนาะแม่
เสือโตเป็นๆหั่นแหละ
ตัวเป็นๆมาเชือดเองอ่ะมันจังแซ่บ เป็นบาบาปซีเว่นนั่นก็บาปแล้วเนาะเฮ็ดได้มันเป็นอาหารของคน
เอาเป็ด เอาเป็ดบดีกว่าบ่
เสียงก็เป็ดมันก็เนาะ
ยกไก่กับบุญอยาก
เออเจ้าเคยไปวะ
กินอะไรจะเจ็บแขนเจ็บขา
มันกัน
คนอยากกินต้มไก่
เป็ดอยู่เฮือนต้มถั่วเขาอยากลูกไก่
ซ้ำซ้ำสวรรค์ ซ้ำซ้ำสวรรค์นี่แหละ
ต้มถั่วไก่
กินต้มไก่
ใช้ผักแพรวเนาะ ถั่ว
ต้มถั่ว
พอดีมันมีห้างสรรพสินค้า
อ่ะ
มันทางกันดี
คิโด
เออมันมันดีนะ
สาวเอิ้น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 คอยให้คนเมื่อคืนน่ะ
เร็วกันเมื่อคืนห้องจะอยากระเบิด
ตีหนึ่ง
โอ้
บ่นอน
มาแปลงก็ได้กำลังถ่ายคลิปพอดี เออ
ไปยัง
ไอ้แล้วว่าเราถึงมาเปลี่ยนเนี่ยแล้วว่าถ่ายคลิปก่อน
แป้งหยัง
แปลงน้ำยศในห้อง
ของน้ำมันหยด โอเคอะ เจ้าของรีสอร์ทคนนะ
สาวเอิ้นสาวเอิ้นเพิ่นบอกสาวเอิ้นซอยเพิ่น
อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นเฮ็ดอีหยัง
อ้าวเพิ่นบ่นอน
แม่ละให้
นอนดึก
เพิ่นบ่นอนแล้วเพิ่นน่ะดูดขวดนมแล้วจอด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 
อืม
แม่ละว่าเอาเมี่ยนซาขวดนมมัน
อืม
อืมพอละจับหัวนมแล้ววี่ทิมละให้ขี้สิเป็นสิตายให้แท้ให้ว่า
อืม
อืม บางคนก็ลุกขึ้นพามือเขาฟาดสามบาท
อืม
เขาก็ห้องสะพน บันไดหน้านี่ก็มาปลุกวันนี้ลุกเปิดประตูแม่เปิดประตูแม่สะอ้นสะอ้นสะอ้นช่วยด้วยช่วยด้วย คนให้สะอ้นช่วยด้วย
เรียน เรียนไปเรียนมาผู้เบิ่งของหน้าต่างเนาะ
เพิ่นบอกสะอ้นเพิ่นดึงแขนสะอ้นไปหาหัวนม
ต้องเบิ่งหน้าต่างเด้อ
ดูดมาบ่ดูดซื่อๆนะ
นะ
ดูดแล้วแล้วก็เอามาใส่จุ๊บจะตาจุ๊บจะปากจุ๊บจะเข้าขอยากนอน
อืม
มันก็อยากให้ได้ไหมเว้ย
มาลินจะเพิ่นหาลูก
แล้วก็เหยียบหลังเหยียบเอว
มาเล่นกับมัน แม่คือกันคืนนั่นแบบนี้แหละ
มากวนเฮาหั่นนะเฮาก็ไปนอนแล้ว
เขาไม่ได้นอนเขาก็อยากให้แบบนี้
อืมบรินตะเพิ่นน่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่แม่ ล่างแข้งล่างขาล่างหน้าพัดแถวให้เบิ่ง นะแต่เป็นเลย
อืม
ว่า น้องรับไปเลย แต่อยากมาล่างมาสอนช่วงนี้ได้ยินเสียง
เปิดเพชร
ป้าเพิ่นก็มัน
คืนนี้ตำมะฮุงกินเหรอ
เพื่อนเพิ่นเด้ที่แรกให้กันอยู่ในห้องโถงก่อนได้เสียงดังขับเปิดห้องเพื่อนน่ะก็เลยดึงแขนลงไปห้องนั้น
กวนรถไปห้องท้องกับกวน
โยมแล้วกล้องคือยังเนี่ย กล้องดังขับนี่คือยังเอาแล้ว
เฮ้ย
บักแม่ก็จนตื่น
ฮะ
อืม
ซื้อแควแค่
กวนนี่แล้วก็อยู่ห้องท้องแล้วก็กวนในเดือนสัก
ดึงไปห้องนั้น
ซื่อๆดับไฟมืดแล้วก็มืดแต่วันนั้นสินอนคนมามืดเพื่อนน่ะก็ได้ มืดทุบแล้วเนี่ยบ่เห็นหุ่งยังเลยก็ยังบ่นอนแม่เอ้ยก็เคยเบิ่ง
คนปิดไปบ่สุกบอกเลยประหยัดไฟ
ปิดไฟกับนอน
เออ
ค่าไฟ
มันบริยาน
ค่าไฟแล้วแสนปลายแบบนี้
มันบริยานพี่เลยปิดไฟมันก็บ่ย่าน
เขาเองเขามีหัวนมมันถิ่นนะมันแลนออกมา เปิดประตูแลน
ปิดไฟก็ยังลินเซยเต้นดองดองเลื่อนคือกัน
บริยาน
มันเต้นดองดองมืดก็ยาก็บริยาน
มันเคยพ่อแม่พาอยู่มืด
ก็อยู่มืดเลย
อ่าส่วนมากผมก็เปิดไฟเรียนกันซ้อมชุ่มมาไอ้นะรุ่นแนว ไอ้เสียบตามาไอ้มาดับไฟลง
แล้วก็ให้คือพ่อแล้วก็ให้ ดูดนมดูดไปดูดมาแล้วก็ให้พ่อเพชรแท็บเล็ตแล้วพ่อเพชรกับแท็บเล็ตแต่คือพ่อพ่อน่ะคือพ่อแท็บเล็ตได้ อยู่นะแม่แม่ไวเล็ตได้สักพ่อเพชรพ่อเพชรแท็บเล็ตว่าสัตว์ว้ายสรุปแล้วมันคือทอดพ่อมันรู้มันคือทอดแท็บเล็ตอย่างเงี้ย เออ
เขาเว้าแม่ก็ชมเขาเว้าเลยหอบไปหอบมา
อ๋อว่าซ้ำก็กอดมาแล้ว
เอาว่าเห็นยังไหนคุณก็เฮือนพี่ก็เฮือนอยู่ว่าเห็นได้จ้ะ
เข้า
คนอยู่อยู่ไรเฮือนคือกัน ก็ได้อยู่ไรหม่องครั้งนี้ไปลินพุ่นก็พุ่นก็มาลินพี่
ไอ้เราเข้ามาโลด
เออเขาไปด้วยได้นะ
พอนะเมาก่อสร้างไปเห็นก่อสองก่อสร้างเขามาเก่งเขามารู้เขามาหมั่น
อิ่มแล้วเนี่ย
หาเงินเลี้ยงลูกเก่งๆก็ได้เคยสองเคยเลย
อันม้วน ร้านเจ้าน้ำจีบผู้สาวนะมาเมงเมื่อเจ้าน้ำเรา
เตียนไปลินไปกิน
อีหยังดอก
กินเลี้ยง
สเตียนสเติน
กูจะเตรียมพวกศาสนาคิดเดี๋ยวอ้น
เออ กินเลี้ยงกันแหละมื้ออื่นนี่นะ ไปกิน
อ๋อ
เจ้าหันสิไป
เออ
เราจะไปนั่ง
ไปแต่เช้า จะเช้าก็ได้ดอก
บ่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 ไปแล้วคนนอนกินสวย
อืม
คาด
แต่มันยังยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะไปตีมัน
มันเป็นโทรศัพท์มันโดด
เออจะสั่งตัวมันโดดเนี่ย
มึงบริปัดบ่ มันเป็นรถภาพเลยเนี่ย
ย่ามาเราทำแทน
มาภาพ ภาพแผ่มันนั่นแล้ว
ที่ยิ้มยากแท้ อืมครับโอ้มีกุ้งมาแม่เนาะ มีกุ้งตัวหาใส่นะคน
มาแล้ว กุ้งสุก
เขาก็มันกินเพิงระดำกุ้งโซกอยู่ระยะอยากเลย
กุ้งดิบอยากแล้วกุ้งสุกอยากแล้วกุ้งดิบ
อืม อืมแต่สะอ่อนนะบอกขึ้นมีแต่เงินแสนนะพี่น้อง อ่าอ่าเพิ่งเห็นพี่น้องเอา
สตรอเบอรี่
อ่านั่นอ้าวเด็กเจ๊งใส่จานกินนะนะ
นี่สตรอเบอรี่นี่เอานี่ เอานี่เอา
อ๋อพ่อเราได้เดี๋ยวได้เมื่อถือจะได้ยึดไว้แล้ว
โอ้แล้วที่ได้ตั้งกล้องถ่ายให้เราเบิ่งมันเป็นหยังดอก
เออ เออเอาตั้งกล้องบนเอา
เอาจานมาแกะ
ตั้งกล้องกินขนมเจ้า
ยังว่าคากล้อง
เอาจานมาแกะ
อืม
ก็บ่มีบัดนี้
เอาขากล้องไว้ดิ อืม
จานน่ะไปเอามาเอา
กัน อ้วนใหญ่แม่ลูกสามหมดละ อืม เอา ไหนแสบบ่
ก็
ตั้งได้ของใจแล้ว
อืม บนพี่น้อง เฮ้สมุนมาพี่น้องนะ เอาเอาเอา อืมพี่น้อง วันนี้ก็ คนละร้อยเนาะ น้ำพี่ยังพี่สาวยังของมัน พี่สาว เอฟ ซี น้องอ้นน่ะล่ะ เพิ่นส่งมาไก่มาได้
สองร้อย
เออกินน้ำมาขอบคุณคนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นั่นไม่ครับอืมหลายนี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นางอ้นซื้อน้ำให้กินแล้วกัน ขอบคุณทุกสิ่งอย่าง เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปน้ำนี่แหละทั้งคนมาจมทั้งคนมาปล่อยขอบคุณหมดแล้วพี่น้องเลยโอ้ซอนก็ดีแต่ว่า คือใหญ่เขาเนี่ยโอ้ซอนก็ดีแต่ว่า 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 คือใหญ่เขาเนี่ย มาตั้งแต่ มาตั้งแต่โคกน่อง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 